เอาเปิดไลฟ์มาก่อน
ทำอะไรคะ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 
ผมไม่ได้ทำอะไรเนี่ยผมเดินมาตรวจน้ำธรรมดา
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
คุณมีปัญหาเหรอ
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
มาดูก่อนเอาทำดู
ทำอะไร อะไรคะ
คนตัว
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรคุณถ่ายผมทำไม
ทำอะไรคะ
ผมไม่ได้ตายติดหน้าคุณ
แล้ว ข้าท้ายทางหน้าแล้วค่ะ
ผมไม่ได้ตายติดหน้าคุณ
ผมเดินมาตรงนี้คุณถ่ายทันทีเลย
แล้วท้ายตั้งแต่ตรงนี้แล้วค่ะและกล้องวงจรปิดไหมคะ
ผมทำงานอยู่ คุณหยุดพูดเลยนะ
ทำไมทำไมทำไม
เดี๋ยวผมจะอัดให้
ทำไมทำไม
เอามา
ทำไม
ทำไมโอ้
อัดอะไรคุณจะอัดอะไร
ย จะอะไรวะโอ้ยกันมาจะอัดโอ้ยอัดประชาชนได้เหรอ
คุณจะอัดอะไร ทุกคนดูไว้นะครับ
ได้เหรอ อัดประชาชนเหรอ
คุณอย่าก้าวร้าวมากนะผมทำงานอยู่
ก้าวร้าวตรงไหน
ไหนเพราะว่าคุณเป็นคนอย่างนี้ไง ผมมาดีๆผมเดินผ่านดีๆเนี่ยไม่ได้อะไรเลยแล้วคุณยกนี่ถ่ายผมว่าถ่ายทำถ่ายอะไร
คืออะไร
นี่ที่ระหว่างพูดอยู่เนี่ยถ่ายอยู่เลย
แล้วทำไมอะคะ
เปิดเลยก่อนถ้ามันนั้นเอาผมจับเลยถ้ามันนั้นนะ
จับข้อหาอะไรคะ
คุณบันทึกข้อมูลของผมไปคุณตายทำไม
ข้อหาอะไร
ผมทำงานอยู่
ข้อหาอะไรจับข้อหาอะไร
เอาตรวจค้นเลยไม่ต้องเลย
จับข้อหาอะไร จับข้อหาอะไรแล้วมาจับข้อหาอะไร
เนี่ยดีแล้วล่ะเนี่ย